มานี่มาเร็วมา มานี่เร็ว มามา ไหนดูหน้าเลยดิหายบวมยัง หายบวมยังหน้า โอ้หน้าหายแล้ว ทำไมขี้ตาเต็มเลย <laughs> อืม เสียงใครอีก มีงาน ไหนดูหน้าเลยดิหายแล้วใช่ไหม อืม ไปไหนมาเนี่ย โอ้ปลอกคอ ปลอกคอใหม่ก็ใครซื้อให้อีกเนี่ย หืม ใครซื้อให้ มามามาเนี่ยเอาอาหารมาให้เดี๋ยวมา กินไหม มามาหลบมาฝั่งนี้มาเร็วมา มาฝั่งนี้เร็วเดินมา มาฝั่งนี้เร็วรถรถรถเร็วมานี่เร็ว เออมา มานี่มา หลบรถมาก่อน <laughs> เออ อ่าเสียงใคร เดี๋ยวให้มีเงินกินก่อน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย โอ้ เมื่อกี้เดินไป กินไหมกิน ก็เห็นเดินไปไหนมา <laughs> เดี๋ยวนี้มากินนี่มากินอันนี้เลยไม่ต้องไปหยิบอันนั้นหรอก เอ้มาอันนี้เอานี้ไม่ต้องเอาตกพื้นไม่ต้องเราเอา <laughs> เออเก่ง <laughs> เก่งจังเลย เดินไปทำไมผมต้องไปกินน้ำเหรอ ฮะ ไปกินน้ำเหรอ น้ำบ้านป้าก็มีเนี่ยมันเนี่ย กินเร็วๆจะได้แข็งแรงเลยกินเยอะๆเออเก่ง ดูเพื่อนนั่งมอง เดี๋ยวค่อยแบ่งเพื่อนกิน <laughs> อ่ามาเดี๋ยวเทไว้ให้กินแล้วกันนะจะไปข้างนอกแล้ว เดี๋ยวเทไว้ให้กิน ไปแล้วกลับแล้วไปไปกลับบ้านแล้วเหรอ อ่าไปไปไปเดินไป เออไปไปไป <laughs> ไปแล้ว กลับแล้ว นู่น บ้านเขาอยู่ในป่านู่นนะ กิจวัตรประจำวันเขา ออกมากินแล้วก็กลับไปคืน